วันนี้เราทำจากทีเด็ดตัวละครใน Forsaken ที่เป็นผู้รอดชีวิตที่ดีที่สุดที่ผมจะคิดได้แล้วซึ่งในวันนี้ก็มีมาทั้งหมดสิบตัวละครนั่นเอง ตัวแรกแก๊สเดอะลิทเทิล สำหรับแก๊สก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดๆเลย เพราะว่าส่วนมาก ฆาตกรสมัยนี้คือมันจะแบบ แกล้งตีแบบทำเหมือนมันจะกดตีแต่มัน ก็ไม่ตีแต่บางทีคือมันได้จังหวะตีแต่เขาไม่ตีเพราะเขาระแวงนั่นเอง ซึ่งแกได้ถามว่าเป็นตัวละครอะไรมากคือถ้าเกิดเป็นแกที่ชำนาญชำนาญหน่อย มันจะโคตรน่ารำคาญแบบขึ้นที่สูง ขึ้นเป็นบันไดแบบที่ขึ้นมันอาจจะพุ่งใส่คุณทำให้คุณได้กลับมาเริ่มใหม่แล้วตอนที่คุณพุ่ง คุณจะติด slow แถมอ่าพลังงานของคุณคุณจะลดเร็วมากเหมือนกับซัสเปของแถบที่คุณโดน เอาไปเอาไป S ก่อนเลย เอ้ยเอาไป A ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เชน ตัวละครโจมตีที่เกลียดที่สุดสำหรับกูเลยเพราะว่า เพราะว่าหนึ่ง skill แรกของมันคือการโยนเหรียญซึ่งทำให้มันมีโอกาสที่จะได้ปืนได้ของและพวกนี้ หรือแม้ก็ติดวินเนี่ยซึ่งมันสามารถเก็บสุดได้ประมาณสามครั้ง แล้วถ้าเกิดครบครั้งที่สามจะได้หมด ซึ่งจะสามารถรีเอาค่าวินเนตได้ซึ่งการยิงของมันจะมีโอกาสตอนแรกจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงออกส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะไม่ออกแล้วก็ระเบิด แต่ถ้าเกิดครบสามจะมีโอกาสยิงถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แหละ แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นระเบิดหรือยิงไม่หยอดได้เลยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณโดนโซนผมให้ C แต่ถ้าเกิดคุณโดน D เอาไป B เลยครับ เชลกี้นั่นพ่อพ่อกินแขกของเราที่เป็นคนที่อ่าออกแบบวันนี้ซึ่งทำให้ที่ทำให้อ่าทุกคนกระหนหมดเลย skill ของเชลกี้ก็คือการฟันซึ่งจะ stun สี่วินาทีแล้วก็ถ้าเกิดฟันไม่โดนมันก็จะมันก็ตาย easy แค่นั้นอ่ะ ด้วยส่วนของกินไก่มันจะเพิ่มสี่สิบหน่วยแล้วคุณจะมีไก่ยสอนนอน สำหรับผมเอาไป B ก่อนก็แล้วกันนะมันยังไม่ถึง tier A หรือ S ลูซิก้าตัวละคร support ที่ผมเชื่อว่า killer ทุกคนจะเกลียดมันอย่างแน่นอนผมด้วย พูดหนึ่งก็ผมคิดเองหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่ามันเอ่อค่อนข้างที่จะรีผิดปกตินะ ตอนที่ผม เล่นมันก็ไม่ได้มันก็ปกติแต่เพื่อ ไอ้คนอื่นเล่นเนี่ยมันวิ่งเร็วแบบ ฟิว ซึ่ง skill หลักของมันก็คือ skill ที่มันจะปล่อยคล้ายๆลำแสง beam อะไรอย่างนี้แหละ ซึ่งลำแสง beam ของมันก็ทำถ้าเกิดปล่อยใส่ฆาตกรฆาตกร slow ส่วนถ้าเกิดปล่อยใส่อ่าพวกเราชีวิตพวกเราชีวิตจะได้เริ่มเพิ่มนิดนึงแล้วก็มันจะได้ speed ด้วยแล้วก็เลยซาโลให้กับพวกเราชีวิต ก็ซาโลไม่ต้องพูดเฮียอะไรมากนะเอาไปซี มิวเดอร์แมนตัวละครสร้างป้อมสร้างพื้นที่อะไรของมันที่นับว่าอ่าค่อนข้างที่จะไม่เคยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดไอ้ skill เพิ่มเลือดน่ะอีรอสดีกว่าถ้าเกิด ถ้านั่นแค่เพิ่มเลือดนะผมให้ C ถ้าเกิดมันมี skill โจมตีด้วยเอาไป B ก่อน เพราะ skill โจมตีมันจะมันจะเรียกว่าไงแบบ slow อ่ะ อีรอสตัวละครสาย support ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้